แต่ก่อนนั้นฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะ คิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนป .หก ทุกคนเนาะครูก็ครูเมย์ใช่ไหมรู้จักกันอยู่แล้วเนาะครูก็ดีใจที่ได้สอนพวกหนูพวกหนูเป็นคนที่น่ารักถึงแม้ว่าจะดื้อบ้างบางทีทีนี้ในเมื่อตอนนี้เรามาถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ้นสุดของการเป็นนักเรียนประถมแล้วใช่ไหมคะครูก็หวังว่าขอให้หนูโชคดีได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ค้นพบ เส้นทางของตนเอง เดี๋ยวจะต่อให้ครูกวาง
อ่าครูกวางนะคะ ซึ่งเป็นครูที่ปรึกษาป .หกทับสองและก็ได้สอนปทั้งป .หกทับสองและป .หกทับหนึ่ง ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีคุณครูก็ได้มีทั้งดุทั้งด่าตอนนี้ตอนนี้นะคะวิดีโอนี้จะเป็นคำชมและก็คำยินดีเท่านั้นนะคะอ่ะคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะ เติบโตไปในทางที่ดีนะคะ เลือกทางเดินในทางที่ดีนะลูกขอให้เรา happy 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 แล้วก็เป็นเด็กที่สดใสเป็นเยาวชนที่น่ารักของทั้งครูและของคุณครูทุกคนเลยค่ะ
อ่าค่ะสำหรับป .หก นะคะทั้งสองห้องเลยพูดสั้นๆนะคะขอให้โชคดีนะคะเลือกเส้นทางที่ถูกที่ควรหนูรู้ตัวว่าหนูต้องทำอะไรเลือกทางไหนหนูเลือกกันได้ดังนั้นขอให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะ